รัฐบาลแพทองธารชินวัตร เดินหน้าเจรจาพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลกับกัมพูชาแน่นอนแล้ว
โอ้วันนี้ไปฟังสัมมนาของฐานเศรษฐกิจนี่แหละเรื่องพื้นที่ทับซ้อนเนี่ย
ครับ
ก็น่าสนใจนะคนส่วนใหญ่เนี่ยให้การสนับสนุนนะ
ใช่
ฟังดูที่เวทีเสวนาให้การสนับสนุนนะ
เวทีสัมมนาของฐานเศรษฐกิจ พลังงานราคาถูกทางลอดของประเทศไทย เราต้องแก้ปัญหาเรื่องของโครงสร้างไฟฟ้า
ครับ
เพื่อรองรับการพัฒนาของประเทศทั้งในแง่การลงทุนในแง่ของความมั่นคงในแง่ของเสถียรภาพและในแง่ของราคาที่เป็นภาระของประชาชนและผู้ประกอบการครับ
นี่ ครับ โอ้นี่ต้องบอกว่าที่บอกว่าลุยไฟรัฐบาลเดินหน้าอย่างเต็มที่เนี่ยอีกไม่กี่วันนะฮะ
ครับ
จะเข้าสู่ที่ประชุมครม.แล้ว นายกแพทองธารเขาบอกว่าน่าจะไม่เกิน2 อาทิตย์นะ
นายกแพทองธาร ชี้แจงหลังประชุมครม.เมื่อวานนี้
ไม่เกิน2 อาทิตย์
บอกว่าไม่เกิน2 อาทิตย์จะมีการตั้งคณะกรรมการ
นี่
ทางด้านเทคนิค
คณะกรรมการร่วม ด้านเทคนิค JTC ของมาเลเซียอะไร ก็เหมือนกันนะ
JDA
JDA นี่ JTC ไทยกัมพู
Joint นะ Joint Technic Committee
ไทยกัมพูชาคณะกรรมการร่วมด้านเทคนิค
ไทยกัมพูชาไอ้นี่คือคณะกรรมการร่วมเนี่ยก็เป็นชุดเล็กอนุชุดเล็ก
ไทยกัมพูชา แต่ หัวใจคือคณะกรรมการด้านร่วมด้านเทคนิคนี่ตรงนี้เตรียมอีก2
ใช่
สัปดาห์นี่
ทั้งหมดนี้จะทำอะไรเจรจาเรื่องของเขตทางทะเลและเจรจาเกี่ยวกับระบบการพัฒนาพื้นที่ร่วมกันครับ
ครับ นี่ทำนะ อันนี้อธิบดีกรมเชื้อเพลิงวัฒนาเขาบอกว่าแล้วตอนนี้คณะกรรมการร่วมเทคนิคเนี่ยฝั่งไทยเนี่ย โฉมหน้าน่าจะเป็นใคร
เขาบอกว่าตรงนี้นักข่าวพยายามถามนายกรัฐมนตรีนะตกลงเป็นท่านภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมใช่ไหม
ผมว่าเป็นไปได้สูง
ท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารบอกว่าไงเดี๋ยวค่อยดูก่อน <laughs>
<laughs> ผมว่าเป็นไปได้มากนะ
แล้วถ้าเป็นแบบนั้นคุณมาลิศเสงี่ยมพงษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศซึ่งเป็นภารกิจหน้าที่สำคัญในการเจรจาความเมืองระหว่างประเทศล่ะ
จะเป็นประธานได้จะเป็นรองประธานเหรอ
ถ้าเป็นแบบนี้ต้องเป็นรองประธานครับ
เพราะแบบนี้แล้วก็คุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคก็เป็นรองประธาน
ก็ต้องเป็นรองประธานครับ
ทำไมไม่ให้ต่างประเทศกับพลังงานเป็นเพราะถ้าฝั่งใดฝั่งหนึ่งเป็น แนวโน้มประธานจะเอียงไปฝั่งนั้น
ใช่
ถ้าให้รัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศเป็นประธานก็จะซีเรียสอ่อนไหวเรื่องดินแดนเรื่องเขตแดนเพราะสุดท้ายแล้วจะไม่จบ
เอางี้นะ
ครับ
พี่วีอย่างคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคอะ สายลับจับบ้านเล็กบอกว่ามีความคิดเห็นในเรื่องของ MOU แตกต่างไปจากรัฐบาลครับ
รัฐบาล <laughs> คือมีความคิดเห็นเรื่อง MOU ปี 44 แตกต่างจากรัฐบาลและเห็นหลายๆคนนะระดับผู้บริหารของรวมไทยสร้างชาติก็ ให้สัมภาษณ์น้ำเสียงทำนองนั้น
ทำนองนั้นว่าเน้นในเรื่องเขตแดน
เพราะฉะนั้น ถ้าเนี่ยนะเอาง่ายๆนะถ้าประธานเนี่ยไม่ค่อยเห็นด้วยกับ
กฎหมาย
MOU ปี
โอ้ยุ่งเลย
44 แล้วนั่งประธานเนี่ยคงไม่ได้นะเพราะฉะนั้นหัวยังไงเนี่ยท่านรองภูมิธรรมเวชยชัยเนี่ย
ยุ่งเลย
เป็นไปได้มากสุด
อ้าวและ
เลขาสมชเป็นได้เป็นกรรมการ
เลขาสมชต้องไปเป็นกรรมการเพราะเป็นเรื่องของความมั่นคงของชาติทั้งทางทะเลและทางเกี่ยวพันกับส่วนอื่นๆ
ฉัตรชัยบางชวดนี่คือสี่โฉมหน้าคิดว่า
นี่จะมีกฤษฎีกาคน
อ๋อคุณประกรณ์เหรอ
ใช่และอธิบดีกรมสนธิสัญญา ระหว่างประเทศอีกหนึ่งคนครับ
นี่คือโฉมหน้าของตัวแทนคณะกรรมการฝั่งไทย
ถามว่าแล้ว การเดินหน้าเจรจาพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลที่ตอนนี้มีเสียงเรียกร้องให้ยกเลิก
ครับ
MOU ถ้ายกเลิกแล้วมันเป็นอย่างนั้นป่ะ นี่รองภูมิธรรมเวชยชัยเนี่ย
ครับ
ยืนยันนะครับว่าปัญหาที่ยกกันมาปัจจุบันในเรื่องเกาะกูดพื้นที่อาณาเขตดินแดนเนี่ย
ก็ขูดกับ MOU 44อ่ะ
ไปดูสนธิสัญญาไทยฝรั่งเศสสิเกาะกูดเป็นของไทยมาตั้งแต่ต้นแล้ว กัมพูชาเองก็ยอมรับในสนธิสัญญานี้
ไม่ได้เป็นปัญหาเรายอมรับว่าเป็นของเรา 100% กัมพูชาก็เห็นด้วย
ใช่
อารมณ์แบบนั้น
กัมพูชาก็ไม่เคลมเรื่องเกาะกูดเลย ดังนั้นไม่เกี่ยวกับ MOU 40 เลย 44 เลยเกาะกูดเป็นของไทย
ครับ
100% และที่วิตกกังวลกันบอกว่าจะเสียดินแดนอ่ะ
ครับ
คุณภูมิธรรมยืนยันนะ นายกประกาศแล้วว่าไม่ยอมเสียดินแดนตรงนี้ไปรักษาไว้เท่าชีวิต
ส่วน MOU 44 เป็นข้อตกลงที่ให้เจรจาแบ่งดินแดนในทะเลเป็นของใครไทยกัมพูชาจึงต้องเจรจากันหากไทยยกเลิกตรงนี้ เท่ากับว่าไทยไม่รักษาสิทธิ์ในเขตแดนนี่
นี่
ถ้ายกเลิกเท่ากับไม่รักษาสิทธิ์ในเขตแดน
อันนั้นคือดับ เสียงเสนอว่าเลิก MOU ต่อมานักข่าวถามอีก
และยังย้อนกลับไปที่ พรรค
แล้วที่พรรค พลังประชารัฐออกมาขับเคลื่อนเรื่องนี้อย่างหนักเนี่ยคิดยังไง
มีสองอย่าง คิดยังไงกับพลังประชารัฐที่ออกมาขับเคลื่อนอันนี้อย่างหนักคิดยังไงที่เขาบอกว่าตอนสมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์ได้ยกเลิกไปแล้ว มีคำตอบนี้
รองนายกภูมิธรรมบอกว่าไง
สมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์เสนอยกเลิก MOU ไม่จริงฮะยุคนั้นได้แค่รับหลักการไปดูรายละเอียดในที่สุดทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยืนยัน MOU 44 เป็นนกลไกที่ดีที่สุดในการเจรจา
นี่คือเสียงที่ค้ำยันหลักฐานคือ
แค่พูดกัน
หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง MOU ชี้ว่าเป็นนกลไกที่ดีที่สุดในการเจรจาทำให้รัฐบาลตัดสินใจว่า
อันนี้มุม
MOU 44 คือ milestone ที่ต้องเดินหน้าไปสู่การเจรจา
และยังย้อนกลับไปที่พลังประชารัฐด้วยที่ออกมาคัดค้านเนี่ยว่าในปี 57รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ดำเนินการต่อนี่นะซึ่งตอนนั้นมีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยเป็นรองนายก ด้านความมั่นคงขณะนั้นไปเจรจา ท่านรองประวิตรเนี่ยนี่ ท่านรองภูมิธรรมพูดนะ ไปเจรจา MOU 44 ดังนั้นพรรคการเมืองหรือส่วนใดที่ออกมาพูดควรกลับไปดูประวัติศาสตร์
ครับ
ย้อนแล้ว
พรรคพลังประชารัฐต้องกลับไปดูว่าหัวหน้าพรรคเนี่ย ไปเจรจา MOU 44 ทั้งหมดเหมือนกัน
จริงช่วงของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะฮะ ที่รัฐมนตรีพลังงานสุพัฒนพงษ์ตอนนั้นก็มีการคุย
คุย
ที่จะเรื่องของ
ต่อเนื่อง
ต่อเนื่องแต่ว่าโอ้คุยต่อเนื่อง
และให้ไปถามหัวหน้าพรรคตัวเองว่าตอนนั้นทำไมไปเจรจานี่สอยหมัดเลย
นี่ลุงป้อมแล้วก็พรรคพลังประชารัฐต้องออกมาพูดนะเพราะตอนนี้ก็สอยหมัดหนักมากนะคือไปเจรจาด้วยแล้วตอนนั้น
MOU 44 พื้นที่ทับซ้อนทางทะเล พรรคร่วมเองก็หวั่นไหวครับสัญญาณหนึ่งที่ชัดเจนจากรวมไทยสร้างชาติ นั่นคือคำชี้แจงของเอกนัฏพร้อมพันธ์ครับ
เลขาธิการพรรคและปัจจุบันเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม
เอกนัฏส่งสัญญาณยังไงอ่านทีละอย่างนะ
ครับ
การแบ่งผลประโยชน์พื้นที่ทับซ้อนทางทะเลไทยกัมพูชา ต้องไม่นำพื้นที่อธิปไตยของไทยไปเจรจาต่อรองทุกรูปแบบ
ตรงนี้รัฐบาลเขาก็จะเดินทางนี้แหละครับ
ซึ่งเรื่องนี้ได้รับการยืนยันในการประชุมพรรคร่วม ว่าไม่ว่าผลเจรจาจะออกมาแบบไหนจะรักษาผลประโยชน์ของประเทศเรื่องเกาะกูดได้รับคำยืนยันว่าเป็นของไทยแน่นอน
แสดงว่านายกย้ำเรื่องนี้
คุณดูต้องไม่นำอธิปไตยไปเจรจาทุกรูปแบบ
ถูกต้อง
นี่จุดยืน
จุดยืน
จุดยืนสอง การเดินหน้า คณะกรรมการด้านเทคนิคฝ่ายไทยเดินหน้าต่อ
เห็นด้วยแสดงเห็นด้วย
เห็นด้วย
ตั้งคณะกรรมการ
จากมติครม.ปี
ครับ
57นะ ต่อมาพี่วีดูดีๆนะบรรทัดนี้ หัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ ให้ความสำคัญกับเรื่อง
เขตแดน จะไปศึกษากฎหมายเพิ่มเติมทั้ง MOU 44 ถ้าจะเป็นปัญหาจากรวมไทยสร้างชาติผมว่ามีปัญหาตรงนี้แหละเพราะใช้คำว่า ไปศึกษากฎหมายเพิ่มเติม ทั้ง MOU 44
และกฎหมายระหว่างประเทศ
ครับ
เพื่อรักษาผลประโยชน์ของประเทศให้ได้มากที่สุดต้องไปดูบ้างที่ผ่านมาดำเนินการถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่
ครับ เพราะหัวหน้าพรรคในพี่โอที่บอกว่าถ้าจะยุ่งเนี่ยในพรรคร่วมจะยุ่งในประเด็นนี้แหละเพราะหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ย
ใช่
ทักษะเชี่ยวชาญด้านไหนเป็นเรื่องหลัก
กฎหมายครับ
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
กฎหมายครับขณะที่ภูมิใจไทยบอกว่า จะเดินทางไปลงไปพื้นที่เกาะกูดไปดูแลพี่น้องประชาชนในสัปดาห์หน้า
รองหนูอนุทินใช่ไหม
นี่
ก็ดีครับ
เป็นท่าทีบอกว่าพรรคร่วมเอง ก็ให้ความสนใจเรื่องนี้เป็นกรณีพิเศษ
ถ้ายืนยันนะทุกฝ่ายยืนยันนายกท่านรองภูมิธรรมคุณอนุทินใครแล้วแต่นะ อธิบดีกรมสนธิสัญญาว่าเกาะกูดเราเนี่ยตามสนธิ ทางประวัติศาสตร์นะ 100% เป็นของไทยเนี่ยประชุมครม.สัญจรที่นั่นไปเลย
ใช่
<laughs> ประชุมก็ไป
เอาเลย
ลงทั้งครม.เลยอย่าลงแค่ท่านรองหนูอนุทินลงทั้งครม.ไปเลย
เอา แล้วภาคอื่นๆที่เป็นภาคเอกชนภาคทางด้านสถาบันปิโตรเลียมเนี่ยเขาคิดยังไง
นี่
นี่คุณคุรุจิตนาครทัพ บอกว่าต้องเร่งดำเนินการเลยนะตั้งแต่ปี
ครับนี่
48 เป็นต้นมาไทยไม่เคยค้นพบก๊าซธรรมชาติเพิ่มเติมอีกเลย
นี่เป็นโอกาสครั้งสำคัญและไม่เกี่ยวกับดินแดนแล้วยังผมนั่งฟังอยู่เหมือนกันนะในเวทีเสวนาเนี่ยบอกแล้วคนคัดค้านเป็นยังไง
ใช่
หลุดคำว่าไร้สาระมาด้วยนะ
อดีตปลัดกระทรวง
ครับ
พลังงานคุรุจิตนาครทัพเสนอแบบนี้
ครับ
ไทยควรสนับสนุนการเจรจาพื้นที่ทับซ้อนระหว่างไทยกับกัมพูชาตาม MOU ปี 44 เพราะเป็นทางออกสำคัญของชาติที่แก้ปัญหาวิกฤตทางด้านก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทย ข้อ 2 การดำเนินการภายใต้ MOU เนี่ยจะต้องไม่กระทบต่ออธิปไตยของประเทศนั่นก็คือเขตแดน
ไอ้นี้ก็มองตรงกันกับหลายคนครับเห็นด้วยครับ
ตอนนี้คุณครุจิตบอกว่าตอนนี้ที่ต้องเร่งอ่ะ เพราะค่าใช้จ่าย LNG ที่ผลิตจากอ่าวไทยอ่ะมันถูกกว่าก๊าซ LNG ที่นำเข้าจากต่างประเทศ 3-4 เท่าตัว
ครับครับ
นะ
ครับ
ข้อเสนออีก
โ
ท่อส่งก๊าซในอ่าวไทยของเราพี่วีเขาบอกว่า
อ้7 ข้อเลย
3-4 เดือนสร้างเสร็จเลย
ใช่ อันนี้ฝั่งนักวิชาการที่อยู่สายพลังงานก็แน่นอนครับส่วนใหญ่ก็เห็นด้วยแต่ว่าโจทย์นี้ไม่ใช่ฝั่งเฉพาะพนักงานสายพลังงานอย่างเดียวต้องบริหารความรู้สึกบริหารพรรคการเมืองบริหารกับพรรคฝ่ายค้านอะไรด้วยซึ่งเป็นโจทย์ใหญ่ของรัฐบาลถึงแม้ตอนนี้ท่านนายกแพทองธารชินวัตรจะเดินหน้าอย่างเต็มที่แต่ระหว่างทางนั้นต้องบริหารความขัดแย้งความรู้สึกที่หลายๆฝ่ายยังมองต่างกัน